ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปค่อนข้างจะด่วนนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังเก็บ quest ไม่ครบ วันนี้จะพามาทำทีละขั้นตอน ทั้งหมดเลยนะครับ จะมาแนะนำแบบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ทุกอย่างนะครับ จนเก็บ quest ครบเลยนะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมกันสักนิดนึงนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างหลักๆ อันนี้จะเป็น quest แบบรายวันนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่มีอะไรมาก คือตอนนี้มันเก็บไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าระยะเวลาที่จะเหลือเก็บ quest เนี่ยนะครับ มันคือ วันพุธ ตอนเที่ยงก็คือหมดเขตแล้วนะครับ ก็คือเหลือเวลาอีกไม่ถึงวันนั้นเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะครับ หาเวลาได้ ก็คือรีบ รีบปั่นเลยนะครับ เกี่ยวกับ quest นะฮะ สำหรับตรงหน้านี้นะครับ ใครที่ยังเก็บ quest ไม่ถึง 32 quest ยังไม่ได้เปิด ssr/sp ก็ เดี๋ยวมา ทำตามที่แนะนำเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยอะไรยังไงนะครับ ก็ สามารถทักเข้ามาในเพจของผมได้นะครับ หรือว่ามาคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะแจ้งเตือนช้านิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วย นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ ไปทำงานด้วยไง ก็คือแบบว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากนะครับ นี่ก็เพิ่งจะตื่นนะครับ <laughs> 4 ทุ่มนะครับ กลับมาคือหลับเลย นะฮะ มาเพื่อความ ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตรง quest ตรงนี้นิดนึงว่าตรงเนี้ยใครขาดอะไรบ้างนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนๆหน้า อันนี้จะเป็น quest หลักเนาะของกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ อันที่2นะครับจะเป็นการเก็บดอกซากุระนะครับ ก็คือตั้งแต่ด่านที่1ถึง5นะครับเนี่ยไอ้พวกด่านสีชมพูทั้งหลายเนี่ยนะครับไอ้ตรงต้นไม้สีชมพูทั้งหลายเนี่ยก็คือเก็บดอกซากุระทั้งหมดทุกด่านเลยนะครับ ทุกดอกทุกด่านด้วยนะครับ5ด่านเก็บให้ครบนะฮะ ส่วนไอ้ Cherry Grove เนี่ยมันคือด่าน1นะครับ อันเนี้ยให้เรียกว่าด่าน1แล้วกัน2 3 4 5 ลงมาเรื่อยๆเลยนะ ตามต้นไม้ข้างล่างเลยนะครับ ด่าน1นะครับ วันนี้ผมจะมาพามาแปล quest ทุกคนนะครับ ว่าใครลืมทำ quest อะไรบ้าง นะครับ หลักๆเลยนะ quest ที่1นะครับของด่าน1เนี่ยจะเป็นการเคลียร์ quest เคลียร์ด่านครั้งแรกนะครับ ก็คือผ่านด่าน เดินยังไงก็แล้วแต่ต่อให้เราจะเดินแบบเดินผิดเดินถูกจนสุดท้ายมาตีบอสได้ก็คือเรียกว่าผ่านด่านแล้วนะครับ อันนี้คือเรียกเคลียร์ด่านแล้วกัน quest ที่2นะครับก็คือการเปิดกล่องนะครับ ครบ5กล่อง ในด่านเนี่ยจะมี กล่องอยู่นะ ก็คือเราจะต้องไปเก็บทุกกล่องนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ทำก็ทำซะนะฮะ อันที่ 3 จบด่านโดยที่เดิน 25 ก้าวนะครับ 25 ก้าวคือไอ้ quest เนี่ยจะมีทุกน่าจะมีทุกด่านเลยมั้งไอ้ที่เดินตามจำนวนที่เขา fix ไว้อะน่าจะมีทุกด่านเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องมีแผนที่ที่ fix ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลงแผนที่เอาไว้ให้ข้างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่าบางด่านผมอาจจะพาเดินไม่ได้นะเพราะว่ามันจะกินคลิปนานเกินไปนะครับแต่ผมจะค้างรูปนะครับแล้วก็ข้อมูลเอาไว้ให้ทุกคนนะฮะ สำหรับ quest ที่4นะครับก็คือเคลียร์บอสจบใน2นาทีแปลว่าคุณจะต้องชนะบอสให้ได้ใน2นาทีนะครับสามารถเล่นได้มากกว่า1รอบสามารถมาทำทีละ quest ได้หรือจะจับคู่ quest นี้กับ quest นี้ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ quest เก็บกล่อง5กล่องกับ quest 25 ก้าวไม่น่าทำพร้อมกันได้ นะครับ แต่ไอ้ quest ผ่านครั้งแรกเนี่ย กับ quest ที่ตีบอสได้2นาทีถ้าเกิดว่าใครที่เก่งเนี่ยอาจจะทำพร้อมกับ quest เก็บกล่อง5กล่องหรือ quest 25 ก้าวได้นะครับแต่ว่าในแต่ละด่านเนี่ยไม่น่าจะมีใครที่จะเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วผ่านได้เลยทุก quest ไม่น่าจะมีนะครับอย่างน้อยๆก็ จะต้องขัดแย้งกันแล้วแหละนะฮะอันนี้ก็บอกไว้เลยเป็นเรื่องปกตินะครับแปลว่าทุกๆด่านเนี่ย จะไม่สามารถเล่นแค่ครั้งเดียวได้ นะครับโดยประมาณนะ ส่วน quest ที่5ก็คือการทำ4 quest พวกนี้ให้ครบเราจะได้ quest ที่5นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะรูปก็จะลงเอาไว้นะครับถ้ามีนะครับผมจะลงเอาไว้ให้ทุกคนดูเลย นะฮะแล้วส่วนข้อมูลต่างๆอยากจะไปดูรูปแยกนู่นนี่นั่น ในเพจผมเลยนะครับซึ่งเพจก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับไป search หาได้นะฮะโอเคนะครับข้อมูลเพิ่มเติม ต่อไปเป็นด่านที่2นะครับ ด่านที่2มาดูกันนะฮะ ด่านที่2จะเป็น เคลียร์ด่านครั้งแรกเหมือนเดิม นะฮะ เคลียร์ด่านครั้งแรกแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บกล่องนะครับ quest ที่2คือเก็บกล่อง10กล่องก็คือไอ้พวกกล่องของขวัญนั่นเองนะครับที่อยู่ตามด่าน10กล่องนะ quest ที่3นะครับจะเป็นจบด่านโดยที่ ตีแค่บอสนะครับไม่ตีอะไรเลย ไอ้ quest เนี้ยด่านเนี้ยน่าจะมีทั้งหมด3 map นะครับน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ3รูป3 quest นะครับแยกกันอาจจะต้องเล่นแบบแยกกัน นะครับ3ครั้งนั่นเองนะฮะแล้ว quest ที่4เนี่ยก็คือการเดิน25 ก้าว นะครับ25 ก้าวเหมือนกับ quest ด่านแรกนะฮะแล้วก็ quest ที่5คือทำ4 quest แรกให้ครบเท่านั้นเองนะครับ quest ที่5นี่จะเหมือนกันทุกอันนะครับต่อไปนี้ก็จะไม่พูดแล้วนะ ฮะ ไปดูที่ด่านต่อไปเลยนะครับ ด่านที่3นะครับด่านที่3ก็จะแตกต่างนิดนึงนะฮะแต่ว่าทุกๆด่านจะมีการเคลียร์ quest ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็มี quest ที่5ที่ทำทุกอย่างให้ครบเหมือนกันนะครับอันนี้ที่เหมือนกันทุกด่าน นะครับ ส่วน quest ที่2เนี่ยนะครับของด่านที่3เนี่ยเก็บกล่องทั้งหมดในด่านแล้วตีบอสให้เสร็จ นะครับ บางด่านอาจจะแบบแค่เก็บกล่องแล้วก็ quest ก็คือเด้งเลย แต่บางด่านก็คืออย่างด่านนี้อาจจะต้องตีบอสให้จบด้วยถึงจะได้ quest นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็คือ quest ที่3นะ เคลียร์มอนในด่านทั้งหมดแล้วตีบอสก็คือตีมอนทุกตัวแล้วค่อยไปตีบอสต่อ นะครับ เดี๋ยวมีภาพเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะสำหรับใครนะครับ ที่อยากจะดูนะครับสามารถกด เขาเรียกว่า stop คลิปไว้แล้วเดินตามภาพได้เลยนะครับหรือจะไปดูภาพแยกจากในเพจที่ลงไว้ให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลงให้เป็นด่านๆนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือ quest ที่4นะครับจบด่านโดยที่เดินจากจุดเริ่มต้น35ช่อง ก็คือเดินแค่35ก้าวแหละนะครับห้ามเกิน นะครับแต่ขาดไม่ได้แน่นอนต้องเป๊ะพอดีมันเป๊ะแน่นอน แต่ว่าเกินไม่ได้แม้แต่หนึ่งช่องก็เกินไม่ได้เดินดีๆนะ สำหรับ quest พวกนี้นะครับ มาดูที่ quest ที่4นะครับ quest ที่4เนี่ย อันนี้อาจจะดูเหมือนยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเดินตามช่องเนี่ยก็คือได้แน่นอน นะฮะ quest ที่4ก็คือ เคลียร์ด่านสำเร็จครั้งแรกเหมือนเดิมนะครับ quest แรก quest ที่2ก็คือเก็บกล่องทั้งหมดในด่านแล้วตีบอสให้เสร็จนะครับก็คือเก็บกล่องแล้วตีบอสเหมือนเดิม quest ที่3ก็คือการเคลียร์มอนในด่านนะครับทั้งหมดตีบอสให้เสร็จเหมือนกันนะครับ เหมือนอันเมื่อกี้เลยเนาะส่วนด่านที่4จบด้วยการเดินแค่25ก้าว นะครับ25ก้าวแล้วตีบอสนะฮะก็จะมีให้ดูเหมือนเดิมนะตามรูปเลยนะครับเดินตามรูปได้เลยมันไม่งงไม่อะไรเลยนะครับง่ายๆ อ่ะแล้วก็ quest ที่5ก็เหมือนเดิมนะครับทำ4 quest ให้จบนะครับมันจะไปหนักตรง quest ที่5เนี่ยนะครับ คือ quest ด่านนี้มันจะค่อนข้างจะงงนะครับค่อนข้างจะเยอะนิดนึง นะครับเพราะงั้นเนี่ย อาจจะมี ทำเป็นคลิปแยกลงในเพจให้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทำคลิป ลง YouTube บ่อยๆมัน <laughs> ก็หนักอยู่นะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันสงสัยอะไรจริงๆมันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นคลิปแยกลงไปลงในเพจให้แทนนะครับแค่เฉพาะด่านนี้เพราะว่าด่านนี้มันเยอะจริงๆแต่ว่าดูจากรูปเดินตามเส้นนู่นนี่นั่นนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวจะเตือนไว้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน นะฮะสำหรับ quest แรกก็คือผ่านครั้งแรกเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเลย quest ที่2ก็คือการเคลียร์บอสใน2นาทีนะครับก็คือตีบอสให้ตายใน2นาทีแหละ สำหรับ quest ที่3คือจบด่านโดยที่ตีแค่บอสนะครับ ไม่ตีมอนอื่นๆเลย ก็คือไม่ตีตัวอื่นเลยตีแต่บอสอย่างเดียวนะครับ ก็คือเวลาเดินไปปุ๊บติดลูกกระจอกติดลูกน้องอะไรเงี้ยกากบาทออกอะไรเงี้ยเลยนะครับ ก็จะมีแผนที่ให้ดู นะฮะ quest ที่4ครับเคลียร์บอสโดยที่ ทีมที่สู้ไม่ใช้ SSR SP เลย นะครับ โห quest นี้ค่อนข้างจะคฤโหดนะ เพราะว่า คนบางคนเนี่ยก็คือแบบเพิ่งจะเล่นได้ไม่นานก็คือแบบ ตัวละครที่ปั้นแรกๆอ่ะก็เป็นพวก SSR SP แล้วอ่ะนะคะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะเตือนใน quest นี้เลยนะครับด่านนี้เลยนะครับ ก็คือการปั้นตัวละครพวก support มายืนนะครับ สามารถทำ quest นี้ได้นะครับ เก็บ quest ให้เยอะที่สุด ลงหลาย ๆ ด่านนะครับ ลงเพื่อตีบอส2นาที กับลงเพื่อตีเก็บ quest ที่ไม่ใช้ SSR SP แยกกันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันเนาะทีมนะครับ ส่วน quest ที่ 5 คือทำ4 quest ให้ครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงนะฮะ ด่านแรกนะครับ อันนี้คือด่านแรก ด่านแรกจะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับ เก็บกล่องเห็นไหมไอ้กล่องฟ้าๆเนี่ย อันนี้คือกล่องนะครับ ด่านแรกสามารถกดซูมตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มขนาดด่านนะฮะ ตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ เพื่อดูนี้ได้ เก็บมอนนะครับ เลือกเป็น buff โจมตีก่อนนะครับ ตามข้างบนเลยนะครับ เอาอันพวกนี้ให้ครบก่อน แล้วค่อยไปเพิ่ม cri ใครขาด critical ให้เพิ่ม cri นะครับ ถ้าใคร critical 100นู่นนี่นั่นเรียบร้อย ไปเพิ่ม speed เอาตามมานะครับ อันนี้เรื่อง buff นะ ด่านที่2นะครับ ตามมาตรงนี้เลย ไปดูด่านกันสักนิดนึงนะฮะ อันนี้คือด่านที่2นะครับ พอซูมก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด่านที่2ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆนะครับ ด่านที่2ง่ายๆ ดูตาม map ก็สามารถเดินได้นะครับ ไปดูด่านที่3กันเลยนะครับ เดี๋ยวใครแบบสับสนว่าเอ้ยด่านนี้ด่านไหนนั่นอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ด่านที่3นะครับ ตรงกลางเลยนะฮะ นี่ครับ นี่คือด่านที่3นะครับ ก็จะดูเหมือนจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าดูตาม map ก็ไม่ยากมากนะครับ quest มันแบบแต่ละ quest มันไม่งงอยู่แล้ว มันไม่สามารถเก็บพร้อมกันได้อยู่แล้วเนาะนะฮะ อย่าลืมนะครับไอ้ quest ที่ต้องตีลูกน้องเนี่ยนะครับ เก็บไอ้ตัวข้างในสุดก่อนนะครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวข้างๆเลยนะครับรูปดาบไขว้เนี่ยข้างๆเลย ไอ้ quest ที่ต้องเก็บลูกน้องเนี่ยฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเดินตาม map นะฮะ เดี๋ยวจะไปเหมือนผมอีกนะครับ ก็คือเดินงงเลยนะครับ เดินงงนะครับ เพราะว่าลืมไปเก็บตัวนี้ เดินมาได้ครึ่งทางแล้ว ลืมเก็บไอ้ตัวข้างบนแล้วเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้คือปัญหาที่ต้องเตือนไว้ <laughs> นะครับ โอเค เรื่องเก็บกล่องก็มีปัญหาเนาะ ใน map น่าจะไม่งง นะฮะ map 4นะครับ ไปยาวๆไปนะครับ โอเคนะฮะ แบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับเรื่องการเดินนู่นนี่นั่นผมดูแล้วมันแค่แบบใหญ่เฉยๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับดูแล้วก็ไม่ยาก นะครับถ้าสงสัยอีกนะครับก็อาจจะต้องเป็นแยกอีกทีนึงแต่ดูแล้วเนี่ย ไม่ค่อยยากเลยนะครับไป ยาวไปนะครับ ด่านที่5นี่แหละตัวปัญหานะครับ ตัวปัญหาเลย โอเคนะครับ ด่านนี้นะครับจะมีปัญหา ตรงที่ไอเก็บตรงมุมเนี้ยพวกดอกไม้นู่นนี่นั่นก็คือต้องเดินตามเส้นเลยนะครับต้องคอยสังเกตว่าต้องตีบอสหรืออะไรอย่างนี้ไหมนะครับดูตามเส้นเลยตีแล้วจะเป็นยังไงอย่าไปเดินผิดเดินมั่วนะพยายามปรับการเดินให้เป็นมุมแบบนี้นะจากมุมด้านซ้ายของผมเนี่ยมันจะมีแบบวงกลมกับแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยครับกดปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้เลยนะจะได้เดินไม่ผิดนะครับ ไม่งั้นแบบ เดินแบบเลี้ยวนิดๆหน่อยๆนี่คือพลาดเลยนะครับ เอาดีๆนะครับซึ่งปัญหาหลักๆนะครับ เขาบอกว่า ด่านนี้ ปัญหาหลักๆมันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมขอดูกัน ปัญหาหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของงงนะครับว่าด่านมันอะไรยังไงมากกว่านะ พยายามดูตามลูกศรอะไรเงี้ยให้ดีนะครับค่อยๆดูด่านนะครับแต่ว่าถ้าดูตามเส้นเนี่ยเราน่าจะจับจุดได้นะถ้าเทียบกับด่านที่เราเดิน น่าจะเทียบจากจุดได้แต่ว่ามันจะมีอยู่ดูตรงจุดหนึ่งที่แบบเป็นตีมอนที่เขา ฟิกไว้เลยว่าตรงนี้ระวังนะครับจะเป็นด่านนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ ปึ๊บพยายามเดินทีละก้าวแล้วก็ดูตามรูปแบบเส้นต่อเส้นเลยนะทุกคน ผมขอย้อนไปดูด่านที่4นิดนึงนะครับที่เขาไอ้นี่ไว้ว่าใช่ด่านนี้หรือเปล่าที่เขาแบบ เตือนไว้ว่าต้องตีนะฮะต้องตีมันจะมีมอน น่าจะเป็นด่านนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นด่าน3นะครับ ด่าน4อยู่นี่ ข้างบนนะฮะขวาสุดเลย น่าจะเป็นด่านนี้หรือเปล่า เนี่ยด่านนี้น่าจะเป็นด่านนี้นะครับที่เห็นปะเห็นตรงมอนข้างล่างตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ มาตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ กดปิดไว้กดปิดออกมาได้นะไม่ต้องตีมอนนะครับมาทางขวา นะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้ ไอ้ที่เขาให้ตามตรงนี้ครับแล้วก็พอมาทางนี้ปุ๊บอ่ะมันจะชิ่งใช่ไหมเก็บกล่องปุ๊บ ตรงนี้อย่าเพิ่งเดินนะครับ เขาบอกว่าข้างบนเห็นไหมข้างบนมันจะมีมอนนะครับถ้าเกิดเป็น quest ที่ต้องเก็บมอนเนี่ยคือต้องชนตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปเก็บตรงนี้ได้ นะครับต้องไปเก็บมอนตรงนี้ก่อนนะครับเก็บมอนตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ ค่อยลงมานะครับ แล้วก็ไปเก็บของตามเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าเก็บของพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ เก็บของข้างล่างตรงนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ค่อยไปทางซ้ายก็ได้นะครับ ตามแผนที่เลยนะครับ แต่ดูดีๆนะว่าตรงนี้ต้องอย่าลืมเก็บนะครับไอ้ตรงตัวกระบาดตรงเนี้ยนะครับ ตรงมันตรงเนี้ยที่เขา fix เอาไว้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอเดินไปตรงนี้ก่อน ขึ้นไปนะครับ จะมีตรงไอ้พวกตรงเนี้ย ไอ้มอนตรงเนี้ยที่เขาแบบกลัวกันว่าจะเดินอะไรยังไงนะครับ มันจะงงนะครับ ที่เขาแบบชอบ fix เอาไว้นะครับ ว่าเวลาเก็บมอนเนี่ย พอขึ้นมาเก็บตรงนี้ใช่ไหมนะครับ พอเราขึ้นมามันจะชนตรงกากบาทตรงนี้ใช่ปะแล้วพอไปทางซ้ายปุ๊บเนี่ย มันจะมาติดตรงกากบาทตรงนี้ แล้วก็ตีตรงนี้ต่อ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็มาตีไอ้ตัวนี้ต่อนะครับ พอตีตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปทางขวาสุด แล้วก็ลงมาตีตัวมุมนะครับ มุมล่างสุดเลยเนี่ย มุมขวาสุดเลยนะครับ เห็นปะอยู่ฝั่งขวาสุดเลยนะครับ ตีแล้วค่อยลงไป แล้วก็ตาม step เมื่อกี้เลยนะครับ ด่านนี้ที่จะเตือนไว้จะมีแค่นี้ buff ทุกด่านเก็บเป็น Attack and Defense ก่อน จะได้ damage แรงขึ้น จะได้อึดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาสอนเดินนะครับ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะทำคลิปแบบสอนเดินเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมคิดว่าอธิบายก็น่าจะเข้าใจได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆอาจจะต้องทำแยกนะครับ เพราะว่ามันก็เดินยาก แต่พยายามลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ quest ไม่ครบนะครับ ก็สู้ๆนะครับ อย่าไปท้อนะครับ แล้วก็บางด่านเนี่ยเราอาจจะผ่านได้ยากนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าผมก็เข้าใจนะว่าไม่มีหม่อน ไม่มีของจะไปสู้นะครับ อาจจะเก็บ quest ไม่ถึงนะครับ ก็เสียใจด้วยนะ แต่ว่าอย่าไปคิดมากนะครับ มันก็ rate หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ มีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อไปในเพจของผมได้เลยนะ มีคำถามนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงรูปแยกในเพจอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อาจจะรกๆนิดนึงนะฮะ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ